ครับ สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องเด้อ สุผู้สุคนเด้อ มื้อนี้พ้อกับบ่าวโช้ย channel เนาะพี่น้องเนาะ มื้อนี้บ่าวโช้ยจะพามากินตำบักหุ่งเนาะพี่น้องเนาะ อู้ ยั่วๆ เลยพี่น้อง มีไก่พร้อมเด้อพี่น้องเด้อ ขาไก่พี่น้อง สองขาเนาะ แล้วก็มีอันนี้ มีอันผัดตับไก่ แล้วก็มีข้าวเนาะพี่น้องเนาะ มีข้าวสวย ข้าวเจ้าเฮานี่แหละเนาะพี่น้องเนาะ ผักก็มีพี่น้อง หอมพี่น้อง หอมหัวใหญ่เนาะพี่น้อง มีผักกัน อันผักกระจ้อนลวกเนาะพี่น้องเนาะ ผักไอ้กวางตุ้งหั่นแหละพี่น้อง มีถั่วงอก มีหยังเนาะพี่น้องเนาะ เว้าหลายอย่าห่างเนาะพี่น้องเนาะ ได้กินอิหยังเนาะ มื้อแลงเนาะพี่น้องเนาะ ทักทายเด้อพี่น้อง ได้อาหารการกินแล้วบ่พี่น้อง มากินนำกันเด้อพี่น้องเด้อ เลิกงานมาเนาะพี่น้องเนาะ มีข้าวปุ้นนำพี่น้อง มา มา มาพี่น้องมา ผักกับอันนั้นเนาะพี่น้องเนาะ ผักก้านจองพี่น้อง ขออนุญาตใช้มือเด้อพี่น้องเด้อ ขาดบ่ได้พี่น้อง ข้าวปุ้น ขาไก่พี่น้อง แซ่บแซ่บพี่น้องเอ้ย แซ่บ กินยามใดก็แซ่บเนาะ ตำบักหุ่งเนาะ มาเด้อพี่น้อง มากินนำกันเด้อ ผักกวางตุ้งพี่น้อง ลวกแล้ว บ่อยากกินดิบพี่น้องเอ้ย ผักอยู่ในตลาดเนาะ มันบ่ค่อยอันนั้นปลอดภัยเท่าใด เราต้องมาลวก มาล้าง มาลวกใหม่ มีมะเขือพร้อมพี่น้อง มะเขือเปราะ หอมแดงพี่น้อง หอมแดงนี่ถ้าเฮากินสดนะพี่น้อง มันป้องกันเป็นหวัดได้เนาะพี่น้องเนาะ ป้องกันไข้หวัดได้ ของแก้เผ็ดก็มีเด้อพี่น้องเด้อมื้อนี้ มีกล้วยพี่น้อง พุ้นล่ะพี่น้อง กล้วย ขาไก่พี่น้อง